กลับมาพบกับทีเด็ดสูงแรกครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นก็ขอสรุป ขออภัยครับ ก่อนอื่นก็ท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ นะครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ครับ ในกลุ่มมีทัศนะดีๆมีเทคนิคดีๆครับ มีตัวเน้นที่ให้สมาชิกร่วมลงทุนกันหนึ่งตัวครับ คือตัว วี วี พี ครับ นี่เราก็มาช่อง YouTube ครับ ของทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีครับ จะลงบทวิเคราะห์ตัว วี พี ของตัวเองครับ แต่ละตัวแต่ละวันครับ ลงในช่อง YouTube ครับ เราก็ไปกดวิเคราะห์ กดไปฟังกันได้ครับ กดติดตามกันได้ครับ ฟังบทวิเคราะห์ เราจะได้คัดบอลได้ แล้วก็เป็นช่องเพจครับ แฟนเพจของทีมเสือ สี่สิบห้า นาทีครับ ก็จะลงบทวิเคราะห์เหมือนครับ ตัวเน้นครับ ตัว วี พี ของแต่ละท่านครับ ที่ใช้ลงแข่งในกลุ่มครับ แล้วก็เป็นเพจของกลุ่มครับ เรื่องของบอลครับ เป็นที่จดทะเบียนถูกต้องครับ เป็นสื่อออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเว็บการพนันใดๆทั้งสิ้นครับ สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปผลครับเมื่อคืนครับ ก็เขียวทั้งกระดานครับ ตัวเน้น วี วี พี โปรตุกิมก็กินกันไปครับ ยิงครึ่งแรกสองประตูที่ผมพอสองประตูผมก็หลับเลย ตัวอื่นครับ เป็นตัวอื่นก็เป็นตัว วี พี ของแต่ละท่านครับ ที่คัดลงมาลงแข่งกันครับ แข่งกันในกลุ่มนะครับ เพื่อชิงเงินรางวัลในกลุ่ม ส่วนตัว วี วี ไอ พี เป็นตัวเน้นที่ทุกคนที่ลงแข่งเนี้ยร่วมกันคัดและดึงออกมาหนึ่งตัวเพื่อให้สมาชิกได้ลงทุนกัน เป็นตัวเน้นหนึ่งตัวครับ ท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ นะครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ ถ้าเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ครับ ตอนเช้าครับ สองตัวครับ ตัวแถมครับ เจ็ด เจ็ดโมงทั้งคู่ครับ คู่แรกครับ เม็กซิโกครับ ขับเลออนกับโตลูก้าครับ อีกคู่นึงก็ลอสแอนเจลิสครับ กาแล็กซี่สองครับ พบกับทาโคม่าตีเฟียสครับ อันนี้คือตัวแถมครับ ตัวแถมที่ผมให้กับสมาชิกที่ติดตามผมทางช่อง YouTube ครับ ถ้าเกิดสนใจเข้ากลุ่ม วี พี ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ครับ สำหรับเช้านี้ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ